การเขียนรูปหลายเหลี่ยมซึ่งมีด้านเท่ากับ เอ บี อยู่ด้านในวงกลม เริ่มต้นนะครับ เราจะเริ่มจากการเขียนรูปหกเหลี่ยมก่อน เริ่มต้นเรากางวงเวียนรัศมีเท่ากับ เอ บี แล้วก็เราก็สร้างเส้นแนวระดับเป็นเส้นไกลไว้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้น ก็นำ วงเวียนนะครับมาปักที่จุดบนเส้นตรงนะ เป็นจุดจุดหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็ ลากส่วนโค้งให้ตัดกับเส้นตรง แล้วก็ย้ายวงเวียนนะครับมาปักอีก ด้านหนึ่งที่มันตัดกับเส้นตรง ก็จะได้ลักษณะของ ส่วนโค้งไปตัดกันที่จุดศูนย์กลางของวงกลม ซึ่งเป็นวงกลมของหกเหลี่ยม นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมี จุดปลายของเส้นตรงก็คือเส้น เอ บี นั่นเอง แล้วก็จุด center ก็จะเป็นจุด ซี หก ซี หก ก็คือเป็น center ของหกเหลี่ยม หลังจากนั้นนะครับให้สร้างวงกลมโดยนำวงเวียนไปปักที่ จุด center ซี หก นะครับ แล้วก็สร้างวงกลมของหกเหลี่ยมขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับให้ สร้างเส้น ในแนว ดิ่งนะครับ ซึ่งเส้นแนวดิ่งจะต้องตั้งฉากกับเส้นแนวระดับ นะครับ อันนี้เวลาทำจริงๆก็จะต้องวาง ฉากสามเหลี่ยมให้ตั้งฉากกับ เส้นแนวระดับนะครับ อย่างในโปรแกรมตัวนี้มันสามารถที่จะกำหนด อาจจะรูปอาจจะไม่เหมือนจริงมากนัก แต่มันจะตั้งฉากนะครับ แต่ว่าใน การทำงานจริงๆของเราจะต้องวางฉากสามเหลี่ยมให้ตั้งฉากกับ เส้นในแนว เอ บี แล้วก็ผ่านจุด center ซี หก นั่นเองนะครับ เมื่อ เราได้ แนวเส้นแนว ดิ่งก็ให้ลากแนวลงมา ตัดขอบข้างล่างกับ ขอบของวงกลมที่จุด M ด้านล่างนะ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการสร้างเส้นตรง เส้นเฉียงเฉียงขึ้นเส้นหนึ่งนะครับ ก็เฉียงด้วยมุมเท่าไหร่ก็ได้ เส้นเส้นนี้เดี๋ยวจะ นำมาสร้างเป็นสเกล เพื่อสร้างวงกลมของรูปห้าเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม อะไรพวกนี้ที่เราต้องการนะครับ โดยทำการสเกลจาก หกเหลี่ยม เราจะ เริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นให้กาง วงเวียนรัศมีพอประมาณโดยปักวงเวียนที่จุด M แล้วก็ นำวงเวียนไปตัดนะครับสร้างส่วนโค้งไปตัดกับเส้นตรงที่เฉียงเฉียง แล้วก็ขยับ จุดไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้ เป็นส่วนๆซึ่งเส้นตรงจะถูกแบ่งเป็นส่วนที่เท่าๆกัน เป็นทั้งหมดผมจะทำอยู่ทั้งหมดแปดส่วน ก็จะมีเลขกำกับไว้นะครับทั้งหมดหลังจากนั้นให้ทำการ เชื่อมจุดที่หกเข้ากับจุด center ของวงกลม ซี หก นะครับ แล้วสร้างเส้นขนานวิธีการสร้างเส้นขนานในการทำงานจริงเราจะต้องใช้ฉากสามเหลี่ยมสองอันนะ ก็วางอันแรกให้ ทับกับเส้นที่เราจะต้องการจะทำเส้นขนานก่อนนะแล้วก็วางฉากอีกอันหนึ่งเป็นฐานแล้วค่อยสไลด์ฉากนะครับให้สร้างเส้นขนานหรือถ้าเรามีพวก ตัว roller rule นะหรือว่าไม้บรรทัดล้อเลื่อนอะไรพวกนี้ก็จะง่ายนะครับจะง่ายกว่าในการสร้างเส้นขนานแต่ถ้ามีฉากสามเหลี่ยมสองอันก็ใช้ได้ละนะครับ คราวนี้เราก็ทำเส้นขนาน เป็น เส้น ที่ผ่านจุดที่ห้าจุดที่เจ็ดแล้วก็จุดที่แปด ที่มันขนานกับเส้น ที่ผ่านจุดที่หกกับ ซี หก คราวนี้ เส้นขนานเหล่านี้มันจะไปตัดกับเส้นแนวดิ่งซึ่งเราจะได้ center ของ ซี ห้า ซึ่งเป็นจุดตัดนะ ของเส้นที่ผ่านจุดห้านะมาตัดกับเส้นแนวดิ่ง นั่นเองแล้วก็ได้ ซี เจ็ด แล้วก็ได้ ซี แปด ออกมา เป็นการสเกลนะเอาไว้สเกลวงกลมนั่นเองคราวนี้เราเริ่มต้นนะครับเราจะเริ่มจาก วงกลมของ ซี หก ก่อน วงเวียนของเรานะครับถ้า วงเวียนของเรานะครับ เราจะกางรัศมีเท่ากับ เอ บี ตลอดนะครับก็เริ่มกางรัศมีเท่ากับ เอ บี แล้ว ใช้ ปลายวงเวียนไปปักที่จุด B แล้วก็ สร้างส่วนโค้งตัดขอบของวงกลมหลังจากนั้นก็ เลื่อนวงกลมไปปักที่ส่วนโค้งที่ตัดเมื่อกี้นะครับแล้วก็ ทำส่วนโค้งตัดต่อไปเรื่อยๆจนครบ ทั้งหมดนะครับนับรวมกับ เอ บี ได้หกจุด อันนี้ก็จะได้เป็นจุดที่เกิดหกเหลี่ยมนั่นเองหลังจากนั้นเราก็สร้างเส้นตรงเชื่อมจุดทั้งหก ก็จะได้หกเหลี่ยมด้านเท่าซึ่งมีด้านเท่ากับระยะ เอ บี ขึ้นมานั่นเองนะครับ ต่อไปในการเขียนรูปห้าเหลี่ยมเราจะทำการย้ายวงเวียนนะครับมาปักที่จุด ซี ห้า แล้ว รัศมีของวงกลมของ ห้าเหลี่ยมเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับระยะ ซี ห้า มาหาจุด A หรือจุด B ก็ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นระยะรัศมีของวงกลม ซี ห้า หลังจากนั้นสร้างวงกลม ซี ห้า ซึ่งเป็นวงกลมสีเขียวในรูปนี้นะครับ ในคลิปนี้ แล้ว ให้เรากางวงเวียนระยะเท่ากับ เอ บี ระยะเท่ากับ เอ บี นะครับ แล้วก็ ย้ายไปปักที่จุด B แล้วก็ทำการ สร้างเส้น สร้างเส้นโค้งส่วนโค้งนะไปตัดวงกลมสีเขียวหรือวงกลม ซี ห้า ของเรา จนครบ ห้า จุดรวมกับ เอ บี หลังจากนั้นก็เชื่อมเส้นตรงเข้าด้วยกันนะ ทุกเข้าด้วยกันทุกจุดก็จะได้ห้ารูปรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งมีขนาดเท่ากับ เอ บี นั่นเอง อ่าคราวนี้ถ้าเราอยากจะทำ รูปเจ็ดเหลี่ยมบ้างนะครับ ก็หลักการคล้ายๆกันก็คือเราจะนำวงเวียนไปปักที่ ซี เจ็ด แล้วกางรัศมีเท่ากับ ซี เจ็ด มา ที่จุด A หรือจะเป็น ซี เจ็ด บี ก็ได้นะครับ แล้วก็ สร้างวงกลม ซึ่งวงกลมตัวนี้มันจะผ่าน จุด A และจุด B ด้วย นั่นเอง ก็จะได้วงกลมสี สีแดงนะครับ เป็นวงกลมของ ซี เจ็ด นั่นเอง หลังจากนั้นกางวงเวียนรัศมีเท่ากับ เอ บี สเต็ปมันก็จะคล้ายๆเดิมละ ไปปักที่จุด B แล้วก็สร้างส่วนโค้งตัดวงกลมสีแดงก็คือวงกลม ซี เจ็ด แล้วก็เลื่อนจุดไปยังจุดตัด แล้วก็ ทำส่วนโค้งตัดต่อไปเรื่อยๆจนครบ เจ็ด จุด รวมกับ เอ บี ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เชื่อมเส้นตรงเข้ากับ เจ็ด จุดเนี้ยก็จะได้ ตัว เจ็ดเหลี่ยมด้านเท่าซึ่งมีด้านเท่ากับ เอ บี ส่วนแปดเหลี่ยมนั้นนะครับก็ทำลักษณะคล้ายๆกัน ก็ไปปักวงกลมวงเวียนนะครับที่จุด ซี แปด แล้วกางรัศมีเท่ากับ ซี แปด เอ หรือ ซี แปด บี ก็ได้นะทำมันเท่ากัน หลังจากนั้นก็สร้างวงกลม ซึ่งในที่นี้เป็นวงกลมสีน้ำเงิน มันจะผ่านจุด A และจุด B ด้วย กางวงเวียนรัศมีเท่ากับ เอ บี ไปปักที่จุด B แล้วก็ สร้างส่วนโค้งตัดวงกลมของ ซี แปด จนครบ แปด ส่วน นับรวมกับ เอ บี แล้วเราก็ สร้างเส้นตรงเชื่อมทั้ง แปด จุดตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็น แปดเหลี่ยมซึ่งมีด้านเท่ากัน มี ด้านเท่ากับ เอ บี
เมื่อถึงรุ่งเช้า ดวงอาทิตย์ทอแสงให้ชื่นชม ให้เธอ